วันนี้เดี๋ยวโอจะมาพูดให้ฟังว่าปัจจัยในการ ที่ทำให้ฝ้าของเราหายช้านี่มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยว มาพบกับโอนะคะในเพจ ลาชูเล่สวยย้อนวัยนะคะ by โอนะคะก็จะเป็นเรื่องสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลผิวหน้านะคะแล้วก็วิธีการรักษาฝ้านะคะ มาในวันนี้โอก็จะพูดในเรื่องของปัจจัยนะคะที่ทำให้ฝ้าของเราหายช้านะคะหลายๆท่านก็กังวลนะคะในเรื่องของว่าทำไมหายช้านะคะหรือพี่ใช้ counter brand ใช้สินค้าที่มีราคาสูงแบบนั้นแบบนี้แล้วนะคะทำไมหายช้าจังเลยมาปรึกษานะก็อย่างแรกเลยนะคะเบื้องต้นแรกเลยปัจจัยแรกเลยนะคะเป็นโอเรียกว่าเป็นปัจจัยภายในนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุนะคะเป็นปัจจัยภายในนะอายุก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนภายในนั่นเองหรือแม้กระทั่งเรื่องของ ระบบภายในเรื่องของ ประจำเดือนนะคะหรือว่าเรื่องเป็นเรื่องของ มดลูกรังไข่มีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ ปัจจัยภายในอาจจะเป็นเรื่องของความเครียด พักผ่อนน้อยดื่มน้ำน้อยมันเป็นปัจจัยที่มันเป็นเรื่องของปกติของมนุษย์เราอยู่แล้วที่เรื่องของการพักผ่อนน้อยความเครียดหรือการดื่มน้ำน้อยเนี่ยโอเรียกว่าเป็นปัจจัยภายในที่มันควรจะต้อง ทำเป็นประจำอยู่แล้วในทุกๆวันนะคะมันก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่กระจ่างใสนั่นเองนะคะหรือแม้กระทั่งนอนดึกถูกไหมคะก็จะเป็นแพนด้านะคะปัจจัยที่2โอเรียกว่าเป็นปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกเกิดจากอะไรบ้างคือหลักๆเลยคือแสงแดดทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพระอาทิตย์นะคะเป็นตัวที่เป็นสาเหตุหลักในการที่ทำให้เกิดฝ้านั่นเองนะคะยิ่งถ้าเราไม่ทาครีมกันแดดหรือทาครีมกันแดดที่ลักษณะผิดประเภทหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมการทาครีมกันแดดที่ไม่เพียงพอ ก็ทำให้เกิดฝ้าได้นะคะก็คือเป็นการสะสมอยู่ใต้ชั้นผิวผิวหนังของเราเป็นชั้นๆเนาะด้านชั้นนอกคือเป็นผิวหนังที่ถูกดันออกมาจากด้านในนะคะก็คือเป็นการที่สะสมอยู่ใต้ชั้นผิวข้างล่างเนาะถูกดันขึ้นมานะคะในเมื่อแสงแดดเราถูกกระตุ้นด้วยตัวเมลานินด้านล่างเนาะตัวเขาเรียกเมลาโนไซต์นะคะก็จะผลิตเมลานินออกมาเนาะก็จะถูกดันออกมาเผยอยู่ชั้นบนนะคะดังนั้นเมื่อสะสมขึ้นมาเรื่อยๆความเป็นสีคล้ำของฝ้าในแต่ละผิวหนังแต่ละชั้นก็จะเข้มขึ้นนะคะถูกไหมคะดังนั้นการทาครีมกันแดดให้เพียงพอนะคะแล้วก็การทาครีมให้ถูกต้องเลือกครีมกันแดดที่ถูกลักษณะนะก็จะทำให้ปกป้องแดดของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองความร้อนทุกประเภทนะไม่ว่าจะทำงานหน้าเตานะคะทำงานอะไรนะเตารีดนะคะทำงานเป็นแม่บ้านทำกับข้าวนะคะความร้อนต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เกิดเป็นเม็ดสีเม็ดฝ้าได้ขึ้นมานั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยรังสีมันทำงานทุกที่นะเราทำงานทุกวันด้วยดังนั้นครีมกันแดดเป็นครีมที่จำเป็นที่สุดนะคะแล้วก็เป็นครีมที่ปกป้องไม่ให้เราเกิดฝ้านั่นเองส่วนข้อ3โอ้ไม่ได้เรียกเป็นปัจจัยนะแต่โอเรียกว่าเป็นเรื่องของใจของเรานั่นเองเป็นใจที่ร้อน คนที่ใจร้อนนะคะบางทีที่เราใจร้อนเนี่ยมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้เราไม่หายสักทีเพราะว่าครีมแต่ละ แต่ละประเภทแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์เนี่ยโอก็ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีเราไม่รู้ถูกไหมคะแต่ว่าการเปลี่ยนครีมบ่อยๆเนี่ยทำให้ ครีมมันสะสมอยู่ใต้ชั้นผิวแล้วทำให้ไม่มีประสิทธิภาพยิ่งถูกมาก เราอาจจะไปเจอสารอันตรายโดยไม่รู้ตัวนะก็กลายเป็นว่าสะสมอยู่ใต้ชั้นผิวนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุเป็นปัจจัยที่โอมาเล่าให้คร่าวๆให้ฟังนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วครีมลาชูเล่ล่ะครีมลาชูเล่เนี่ยใจร้อนได้ไหมก็อยากจะบอกว่าครีมลาชูเล่ก็ใจร้อนไม่ได้นะเพราะว่าสารสกัดของโอเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติถูกปะสารสกัดจากธรรมชาติดังนั้นผิวหน้าเราก็เป็นผิวที่จากธรรมชาติให้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติก็ต้องใจเย็นเพราะว่าของโอไม่ได้มีสเตียรอยด์ไม่ได้มีไฮโดรควิโนนไม่ได้เป็นสารที่จะเร่งทำให้ผิวมัน เร่งกระบวนการที่มันผิดธรรมชาติดังนั้นเนี่ยธรรมชาติก็ใช้เวลานิดนึงนะคะแล้วยิ่งปัจจัยต่างๆเช่นปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกที่โอกล่าวไปเนี่ยมันก็จะมีส่งผลทำให้คุณใช้เวลาแตกต่างกันอยากให้ลองใช้แล้วก็ลองเปิดใจดูแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยว่าพี่มีผิวแบบนี้ ใช้ดีไหมใช้ตัวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองมาถามกันได้นะคะวันนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับการขายแล้วกันนะ โอเคนะคะในเรื่องของการดูแลผิวไปก่อนนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ